กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมอะไร ทุกคน
ดอ
ดอ
ดอฮู
ดอ ดออะไร
ดอฟอร์ทู
ใช่แล้วฮะ
อืม
ดอ for two นั่นเอง มันยากแค่ไหนวะ ทุกคน
มันน่าจะยากมากสำหรับผมที่เคยเล่นไปนิดหน่อย
ทุกคนอาจจะยากแหละ ผมก็ยาก มันไม่เคยอ่ะ
นั่นแหละความไม่เคยชิน
โอเคก็ มาเริ่มเลยแล้วกัน
มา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 ได้ยินเสียงนี่ไงจริงด้วย
เออมาแล้ว
มาละมาละ
เรียก
อุ้ย โอ้ no
เฮ้ย เอ้าอีกคนนึงไม่โหลดช้างน้อยช้างไม่โหลด
มันกำลังจะตก
อ่ะ
ช้างโอ้ยช้างโหลดละ
โอ้ no
เออ
อะไรมาเรียกผมว่าสร้างอะไรเนี่ยไป
โอ้ยเหมือนหัวดิ ตอนนี้ โอ้ย อยู่ไหนวะ
โอเค
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เปิดมาเจอไฟแช็กก่อนเลยโอ้ไฟแช็กมีใครเอาไฟแช็กป่ะ
ตกใจกว่าผีอีก
เหมือนเราต้องหานี่หรือเปล่า หาแบบ
นี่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 ไอตัวนี้
หาไอ้อันเนี้ยฟ้าฟ้า
ไอตัวนี้
หาให้เจอ
โอ้กล่องเกมนี้เยอะจังเอ้ยทำไมมันเยอะโอ้โหเจอละอันแรก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาปิดทำไมเนี่ย
อุ้ยผมเจอแล้วอันที่สอง
เจออันนี้อันหนึ่ง
เฮ้ยมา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 ใส่มาใส่มาใส่เลย
มาใส่มาใส่
ไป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 
พี่คาวามาใส่ อ่ะพี่คาวาใส่อีกอัน
ไปกด
ปุ๊บ
อ้าวเฮ้ยโดน
นี่ ประตูสู่นรก
อุ้ย
เอาไม่ใช่
ระวัง
มันก็นรกจริงนั่นแหละ
อย่าเล่นอย่าเล่นไอ้นี่นะ รถรางเดี๋ยวชนกัน
รถลายเท้า
เฮ้ยอย่าอย่าดิเฮ้ย
เราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว โอ้โห รถราง
แต่เราเป็นซิกมา
เอา
ทางนี้ทางนี้
ติดมากเลย
ซิกมาม่า
ตากองชอบเป็นมามา
ขอเก็บของหน่อยนะด่านนี้ของดี
ของดีตรงนี้ก็ของดีไหม
อุ้ย
โอ้
แป๊บนะ
ใช้ได้อยู่
ขอกด รอก่อน อ่ะพี่คาวามาเร็ว มีคนไม่รอแล้ว
ไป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 
โอ้
รอด้วย รอด้วย รอด้วย
เรามีผู้นำแล้วเรามีผู้นำแล้ว
ทิ้ งฉันทำไมทิ้งฉัน
เฮ้ยพี่ ฉันคือฮอปปี้ไงฉันก็คือนี่ไงเป็นกระต่ายที่แบบขี้เล่นไงเออไปแบบนำเพื่อนนำหน้า โอ้
ระวังระวังไอ้ทิกเกอร์ก่อนหน้า
นำนะ
<laughs> ชอบนำเพื่อน
มันโหอยู่ข้างบนนั้น
ว่าว่าแล้วว่า
อุ้ย
นี่ไงดึงออกดึงออก
แล้วว่าแล้วว่าแล้ว
<laughs>
เอาออกให้ยังดี
แหม
โอ้โห
บอกว่าระวังฟิกเกอร์ก่อนหน้าหันขึ้นมาข้างบนก็เจอเลยแล้ววะ
ดูหน้าดิยิ้มยิ้มแฉ่งเลยดูหน้ายิ้มแฉ่ง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย
เออไหนไหน
อุ้ย
ออกแล้วเหรอ โอเค
ระวังอย่า
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ข้างในข้างใน
โอเคโอเค
เฮ้ยเสียงเสียง
มีห้องลับ
คุณดูข้างบนให้ดีๆนะระวังเดี๋ยวมันเกาะหน้าเหมือนเฟรพักเกอร์
โอ้โห
เฮ้ยคุณไม่รอกันเลย
ก็จะมาจูจุ๊บไง
สควิตใครสควิตใครระวังสควิต
ไหน
เฮ้ยประตูนี้ห้อง
สควิตใคร
ใครอ่ะ
ลับมันเยอะจัง
วิ่ง
มันไม่มีนะ อุ้ย
ห้องลับอย่างเยอะอะ
เฮ้ย เอาออกหน่อยเอาออกหน่อย
คนละห้องกันเลยเปล่า
โอเค
ระวังระวังระวัง
เอาออกแล้ว
เกือบ
ระวัง
ไปแล้วเกือบไปแล้ว
ระวัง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 
อะไรพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาให้เอาให้หน่อย
เออ เอาออกแล้ว
บอกระวังบอกระวังจะไม่ระวังคืออย่างละ
อืม
เป็นไง คนบอกแต่ไม่ฟังเอง
ก่อนจะดำเนินต่อไปก็ผมมีแนะนำคือ ผมได้ขายหมวกแคปวาใน Roblox นั่นเอง ใครสนใจก็ซื้อได้นะครับ อยู่ในใต้ลิงก์ซื้อได้เลย โอเคดำเนินเรื่องต่อ
เอ้ย
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวไปละ
ก็ใครครับซับรางเนี่ยเฮ้ย
มียาไหมมียาไหม
ไม่ได้สับรางนะไม่ได้สับรางนะหันมาเจอ
ประตูที่เท่าไหร่
อ้าว
เจ็ด
จริงเปล่าเออ
ประตูเจ็ด
ได้ยินเสียงมันเป็นแบบอะไรพี่ซับ เฮ้ยอันนี้
ไม่มี
แปดนะแปดคุณ ไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าแปดไหม
โอ้ทางประตูสุดท้ายบ้านสุดท้าย
นี่แปดตรงนี้แปด คุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
808
กระแทกกระแทกกระแทก
รอก่อนรอก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
มานี่คุณเจอแล้วประตูอันที่แปด
โอ
ต่อไป
อยู่ไหนอะ
เคโอเค
เก้าเนาะ
อยู่นี่อยู่นี่อ้าวใครเปิดให้อ่ะ
ไป อ่ะก็พี่คาวาไปเดิน
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ยมันอยู่ตรงนู้นอย่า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 หลงกล
ฮัลโหลโอ้โห
เขาอยู่ตรงนู้น โอ้โหตรงนี้ก็มี
เอาแล้วประตูบานไหนวะเข้าบานนี้ก่อนก็ได้
108ตอนนี้
โอ้ทางตัน
อ่ะพี่หยุด
เอออยู่ไหน
รอรออีกคนนึงก่อนอีกคนนึงหลงทาง
เอามาแล้วมาครบแล้วมาครบแล้วไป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 
ไม่ได้หลงไม่ได้หลงรู้ทาง รู้ทางรู้ทาง
เลือดเหลือน้อยอ่ะตอนนี้
โอ้รอด้วยรอด้วยรอด้วย
อุ้ย
Figure Figure
เฮ้ยรอด้วยไม่รอกันเลย
ไม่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  ไม่รอดีครับไม่รอครับ
ไปไปไป
สวัสดี เฮ้ยอันนี้เกะกะจังวะโอเค
ไอ้คิดว่ายังมาต่อย
ใครมียาไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ระวัง
ไม่มีไม่มี
ฟังเสียงรัดด้วยนะดีๆ
ไม่มีไม่มีโอเคไม่มี
อุ้ย ผมเจอทางลัดข้างบนเดี๋ยวจะลองไปดู
เปิดประตูเปิดประตูหาของก่อนเปิดประตูหาของก่อน
มีไหม
อุ้ยเจอตู้
ไม่มี
ไม่มี เฮ้ยหันไปใส่บุญ
อุ้ยจ้ะ
แล้วพวกเจอห้องลับเจอห้อง secret ใครมีกรรไกรบ้าง
ฮะจริงเหรอ
ใครมีกรรไกรบ้าง
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวผมหาให้ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อ๋อ
เอาความดีหน่อย อุ้ย
โอ้ไฟฉายใครโอ้โหวิ่งมาวิ่งมาดับไฟฉายเลยเหรอ โอ้โหดับไฟแท้
โอ้ย
ไหนอะไม่มียาเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าให้รู้นะใครดับเอากรรไกรจ้วงเลย
เอ้า
เมื่อกี้ใครเช็คดีๆด้วย
ไม่มีนะ
เครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
ไม่มี
เราต้องหาไอ้สวิตช์สามอัน
ไม่มี
มีชั้นหนึ่งเป็นบันมีชั้นหนึ่งเป็นบันไดอ่ะ
ฉันเจอแล้วอันนึงเป็นบันไดมันมีสองอันนะที่มันเป็นบันได
โอเคเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
ไอ มีไฟฉายใครจะเอาเปล่า
เดี๋ยวผมคิดให้
มีไฟฉาย เอ้ย
ไฟฉาย
มี
มี
เล็กอยู่
แล้วมีแล้ว
อะไรนะมีถ่าน
นี่เจออันนึง เจออันนึง
ไฟฉายถ่านไฟฉาย
ทางนี้ไปไหนอะ อ๋อ
ผมเจอแล้วอันนึง ไฟฉายไม่ใช่ไอ้ถ่าน
ไม่มี
เอ้ยดูดีๆนะมัน
เอ้ยเจอแล้วอันนึง
เป็นตู้ล็อกเกอร์
ยาอยู่ไหน
เจอสองอุ้ยเจออันที่สอง
เจออันนี้แหละ
Figure โยก Figure โยก
คุณมา อันนี้จะครบแล้วคุณมาเตรียมรอตรงนี้มาที่
โอ้
อ่ะ
เพิ่มยาไม่มี
ปุ๊บ
มาใส่เลยมาใส่เลย
อีกอันหนึ่งอ่ะ
เออนำหน้าแล้วนำหน้าแล้วไม่รอเพื่อนแล้ว
อุ้ย นิด
113
ประตูที่ 13 ใช่ไหม
เปิดตู้ล็อกเกอร์เปิดตู้ล็อกเกอร์เล่นก่อน
มียาไหมยีไหม โอ้โหไม่มียาเอะ โอ้โหเต็มหน้าเลย
อุ้ยมันมา
อะไรเต็มหน้า
หาตัวแอบก่อนตรงนี้พี่มาตรงนี้
ใครมา
ตรงนี้มีตู้
เอาเลยไหม
งั้นผมมาตรงนี้
อุ้ยมาไหม
มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห เอา มันไม่มาทางนี้
โอ้ยเลื่อนรถเผลอไปไอ้นี่
อุ้ย มียาไหมมียาไหม
ซึ่งมาทางผมอะ
ทำไงดี ผมเผลอไปเข้าตู้สามอ่ะ อุ้ย แมลงหวี่แมลงวอ
<laughs>
โอ้โหโอ้โห
รอด้วยรอด้วยเดี๋ยวผมตาย พี่เข้ามาแล้ว
เอามูเวอรีนหายไปไหนเนี่ย
อุ้ย
อย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ ถ้าเปิดไฟเดี๋ยวมันเห็น
โอ้โหเต็มหน้าเลย
มีใครรู้ไหมว่าอยู่อ๋อเจอละ
อุ้ย
เจ๊เจ๊เอ้ยเอ้ยอย่าจุดไฟอย่าจุดไฟ
สิบสี่
ใครจุดไฟโดนเซ็ตหยอ
ไอ้จุดไฟนะ
โอ้โห ไปทางไหนอะเนี่ย
การกล้วยอยู่ไหนอะ
ไปทางนี้ การกล้วยไม่รอแล้วอ้าว
เอ้า เดี๋ยวตายเหรอ
ไม่เนอะ
เอ้า
ไม่เนอะ ไว้อะไรให้แก่การกล้วยกดหนึ่ง
บอก โอ้ไม่นะมีคนตายไปแล้วหนึ่ง
โอ้
ไม่เป็นไร นะคุณ เรายังเหลืออยู่
ฮะ โอเค
ประตูนี้ประตูนี้
ไหนยาไม่มีเลย
โอ้ยอย่ามอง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 
อย่ามอง มองมองลงมองลงพี่อย่ามอง
เนี่ย
เปิดตู้ก่อนเปิดตู้ก่อน
เอ้ยมัน warp ได้มัน warp ได้ระวังเดี๋ยวเพิ่งเชล่าใจมัน warp ได้
เมื่อกี้เจอยาแล้วโดนแย่งเลยไม่นะ
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมามันมา
ใครมา
คนละตู้คนละตู้คนละตู้
ผม พัดมา
เฮ้ยตู้นู้น
ผมเอาตู้นี้
เอาตัวนี้นะ
แดงอย่าเพิ่งเข้า
ก็เปิดเสียงแว็บ
เด็กให้ดิ
เอา
อย่าเพิ่งเข้า
เผลอเข้าเมื่อกี้ อุ้ยเข้าซ้ำไม่ได้
แล้วคุณห้ามเข้า
ไม่มาไม่มา มันหลอกมันหลอก
มา คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจ น่าจะมาก็ได้ใครจะไปรู้
เอาใส่ไปก่อนเลยใส่ไปแล้ว
ถึงมันจะหลอกแล้วก็อ้อมสิ
ประตูที่เท่าไหร่ ประตูที่เท่าไหร่
ปึ๊บได้
เปิดตู้เปิดตู้
ลืม
แล้ว
เหลืออีกอันนึงอ่ะ
มีไหมอ่ะ เอ้ยเจอแล้ว
ตู้ล็อกเกอร์ลองเปิดดู
โอ้ไม่มียา
พี่เอามาใส่ อุ้ยเจออีกอันนึงแล้ว
ยาอยู่ไหนอ่ะ
ผมขโมยไปอ่ะโดถ้าผมมีโอกาส
นี่เราเลือดเหลือน้อยแล้วนะบอกไว้
ผม อ๋อโอเคเดี๋ยวผมเอา
121
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองเปิดตู้ล็อกเกอร์ดูเปิดกล่องแนะนำเปิดกล่อง
อ่ะอย่าเพิ่ง
เออ
น้องดังอยู่แล้วยาย
อีกแล้วเกือบไป
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งไป
ไม่มี
ผมมีโกรไอ้กราวไลนิ่งอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
ไปออก ปุ๊บ
มีไหมไม่มี
หาตามตู้อ่ะคุณ
ไม่มี
ตรงเนี้ย
โคตรเกลือ
อุ้ยอันนี้
ในนี้ไม่มี
แบบนะตามตู้ล็อกไอ้ตอนที่มันมีสวิตช์ไฟมันจะดีมากเลย
ตัง เนี่ยตรงนี้ตู้ล็อกเกอร์เพียบเลยนี่ไงเจอยาละเนี่ยใครเอาเปล่า
เอา
ตู้แรกเลยตู้แรก
ผมไม่เอาเพราะว่าผมมีเลือดผมก็เลือดลดแล้วแหละแต่ก็มีเลือดเยอะหน่อย อ่ะสามแล้วอุ้ยย่องย่องย่อง
เอ้ย
โยก Figure โยก
ย่อง
Figure โยกมันจะวิ่งมามันจะวิ่งมาหา
ย่องย่อง ย่อง ย่อง เดินย่อง โอ้โหทำไมมันแรงจังอะฟังนะต้องย่องก่อนทำไมย่องผมมันเป็นเดินนะ
เออ
คุณเห็นผมย่องไหม
นี่ เราย่องอยู่นี่แต่มันจะเดิน ปรับใหม่ไหมอ่ะ
Figure โยกมาทางนี้ Figure โยกมาทางนี้
โอ้ยแย่แล้ว มาไหมมันมาไหม มายัง
ตามข้าพเจ้าจะนำละ
ไปแล้ว อยากเปิดดูว่ามันมียาไหม
ขอหลอกล่อได้ไหม
เดินมามันเดินมาทางนี้มันเดินมาทางนี้
ไปแล้วไปแล้ว เออเสียงไหน
อุ้ยผมไปไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ผมไปไม่ได้ขอโทษคุณ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหาประตูไม่เจอ
สวัสดีลูกปี้ อุ้ยลูกปี้อย่าหันมา
ทนไม่ได้ไปนู่นเลยไป
คุณมันทำให้มันข้าง
โอ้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 
อย่าทำให้มันข้างสิคุณ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวผมล่อไปทางนู้นเดี๋ยวผมล่อไปทางนู้น
ไม่
คุณย่อไปทางนู้นมันทำให้ผมกลัว
124 ได้ละ
วิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมา
รอด้วยรอเพื่อนด้วย
อุ้ยเกิดตกใจหมด
Figure ไปหา Figure ไปหา Figure ไปหา
เฮ้ยได้ยาแล้วได้ยา
คุณรอผมก่อน
เฮ้ยได้ยาด้วย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ผมดูอยู่ Figure ไปแล้ว Figure ไปแล้ว
ไม่ยัง
ตะควิกตะควิกตะควิก
ไม่อยู่ทำผม
โอ้
ไม่มันไปทาง
เอาอีก อืม
มันเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้วเดินติดกำแพงไว้เดินชิดกำแพงไว้
เอา หมด ทีนี้หมด
เอ้ย
เหลือหมูแล้วอะตอนเนี้ย
โอเคค่อย
ติดชิดกำแพงไว้ชิดกำแพงไว้ ชิดกำแพงไว้
อุ้ยเข้าตู้
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกมาออกมาได้ออกมาได้
มาเลยมาเลย มาเลย
วิ่งมาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เออ
อุ้ยยาอันแน่
โอ้โหเดินมาใกล้มากเลย
อุ้ยอันนี้
ตู้ไหนเนี่ย
มีบันไดลองขึ้นไหม
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ร้อยเมื่อกี้ 124ใช่ไหม
ตรง มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยอันนี้125อ้าว
อ้าวถูกแล้ว
เช็คดีๆนะเหมือนไฟกระพริบเลย
<laughs> ไปไหน
หรือเปล่า
ไม่พิบไม่พิบ
ไม่พิบไม่พิบ
อย่าเพิ่งเข้าอุ้ยมันมา
โอ้ย
หาตู้แอบ อุ้ยคุณต้องไปตรงนี้มันมีแค่สองอัน
เจอที่หนึ่งเจอที่หนึ่ง อุ้ยมันมา
ผมตายผมตายผมตาย ผมตายแล้วผมตายแล้ว
โอ้ย
ฮะ ไม่
ออก
ไม่ไม่นะ
อืม
โอ้ no
ผมเสียดายอ่ะเขาไม่รอด
ไม่เป็นไร เหลือสองคนแล้วตอนนี้สองคนแล้ว
ไม่เป็นไร ไปได้สองคนก็ไปได้
เฮ้ยพี่พี่พี่ พี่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 ฟังก่อนนะพี่ค่าตอนตายคืออย่าพูดพี่ ผมแม้เนี่ยเป็นอะไรนะเป็นนักแสดง
โอเค
ตอนนี้มีแค่สองคนเท่านั้น
โอ้ยเหงา ไม่เป็นไรพี่เราจะรอดไปด้วยกัน
โอเค
มั้ง
งั้นเออ อยู่ไหน
วิใคร
เอา
ระวัง
เอ้ย
ไม่รู้ว่าจิ๊กเกอร์มันอยู่ไหน โอเคมันอยู่ข้างบนนี้
เปิดไฟดีกว่า
คุณอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปลึกเดี๋ยวมันจะสแกนอ่ะ ดี
ลองหาในนี้ดู
อุ๊ยต้องเอาประตูนั้นต้องเอาไอ้เนี่ยด้วย
หืม
คุณเดี๋ยวต้องกลับไปเอาคุณต้องกลับไปเอาอันนั้นใหม่
เสียงอะไร
อ๋อคุณเผลอไปส่องใจมันอะ
เสียงน่ารักดีแฮะ
ไปเร็ว
ไปเลยไปเร็วเร็วเลยเอาเลยเอาเลย โอ้โหทีละนิดทีละนิด โอเค
เช็คดู
นั่นน่ะเจอแล้วเจอแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอันนี้คืออะไร อุ๊ยระวังคุณเหมือนมีเสียง
นี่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  สองอันแล้วสองอันแล้วมาเร็ว
ได้สัก
เฮ้ยเสียงน่ารักแฮะ
เสียงมันน่ารักก็จริงแต่มันเกาะ แต่มันจะเกาะหน้าเองอะ
เออ เอ้ยมันก่อนหน้า
อุ้ยเอามาให้ผม
มาเร็วมาเร็ว โอ้ย มามาพอดีเลยเมื่อกี้
กลับไป
และยาเหลือ หมด ลาเหลือหมด
พี่มีเจพัตเตอร์ไหม
ไม่มีแล้ว
อ่ะผมเปิดแล้วนะ ไปเร็ว
มาแล้วเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
ประตูที่ สามสีถ้าถึงปลายสะพานที่มันขาดอ่ะพี่ต้องกระโดดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปต้องเช็คดูก่อนว่ามันมีไหม
เฮ้ย ตกใจ ไม่มีอะไรเลย
โอ้ผมไม่ใช่
มียาไหม
อุ้ยอันนี้พี่หยิบ ผมเอาไปฉาย อุ้ยไอ้พึ่งอย่าคุณอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟ แต่อันเนี้ยช่วยได้ ฮัลโหลพี่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้แอบมาฮะ
มาจะตอนมันละปล่อยให้มัน
มาจากไหน
ผมไม่ใครไม่ใคร ประตูที่เท่าไหร่นะลืม30แล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
31 23
โอ้31 แล้ว
32 แล้วนะ
31 แล้ว
สอง 32คุณอย่าเพิ่งไปนะ โอ้โหอุ๊ยนี่ไง ว่าแล้วต้องเจอของดี
ไปไปไป มีอะไรมั่งดูหน่อย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ยอ่ะผมให้อันนี้อ่ะเอาไป
คืออะไรอ่ะ มีอยู่แล้วเหรอ
โอ้ตั้งไม่มีเลย ผมให้ไฟฉายอันนั้นพี่ มันดีอยู่
เฮ้ยเรามีไฟฉายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เอาไปเลยนะ โอ้โห
พี่เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้เข้าตู้นี้เดี๋ยวผมเข้าตู้นู้น
ไปแล้ว
เข้า อย่าเพิ่งออก
โห โห
ออกเลยออก
โอ้
ออกเลยออกเลย
ไม่แล้ว มันมีสีแดงโผล่
33ต่อไปก็34
มองไม่เห็นเลย
ให้ทางนู้นทางนี้เปล่า โอ้โหแป๊บนะคุณอย่าเพิ่ง
อ้าว 134 เปิดแล้ว
ผมอยากหาของกันแต่ไม่เจอของดีเลย อุ้ยมันอุ้ย
เฮ้ย
มันมาปิดไฟ
เกือบไป
เทปพลาสเตอร์คุณเอามาให้ผมเดี๋ยวผมไอ้นี่เป็นหน่วยพยาบาล เอามา
ฮะ
คุณโยนเทปพลาสเตอร์มาเดี๋ยวผมไอ้นี่แจกให้ เผื่อคุณเลือดน้อย
เดี๋ยวแล้วมันโยนยังไง
เชื่อผม กดใช้ที่ item
เดี๋ยว
เนี่ยของขนาดของผมยังโดนได้
ของเราในคอมไงมันโยนไม่ได้
กด แล้วกดค้างหรือว่าต้องกดอะไร W หรือเปล่า
ไม่ได้ เออกดค้างไม่ได้
งั้นเอาไว้ที่หลังแล้วกันพี่ไม่เป็นไรหรอก
เออช่างมันเถอะ ค้าง
แต่ผมจะบอกว่าอันไหนเจออันไหน โอ้โห
เหยียบเลย
ถ้าตกไปนี่มีโอกาสตายเนี่ย ประตู35แล้วใช่ไหมหรือว่าอะไรจำไม่ค่อยได้
สาม สามห้าไหมวะ ร้อนร้อนด้วยโอ้โห
อุ๊ย ใช่ก็อย่าเปิดไฟแช็ก เดี๋ยวระเบิดตาย
ตู้มโกโก้คัน
อุ้ย ด่านนี้อีกแล้ว
เจอของดี
โอ้โห จะมืดจะเป็นลมพี่มาตั้งต้องตั้งหลักพี่ต้องตั้งหลักแล้วมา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 เร็วเร็วเร็ว
กำลังไปเฮ้ย
โอ้มันจะหน่วงพี่ต้องมาตั้งหลักแล้วข้างหลัง ข้างหลังพี่แล้วจะตาย
โอ้ยโอ้ย
รอให้หายดีก่อน
โอ้ย
โอ้ยทำไงดี
ตะลุยเลยไหม
เพื่อนก็ตายไปสองคนตอนนี้พี่หายยัง
หายแล้วหายแล้วไปเลย
หน้าจอ ไปเริ่ม
ตะลุยเลยตะลุยเลยผ่านให้พ้น
35แล้วใช่ไหม 36
ใช่36อยู่นี่
ไปแล้วก็ต้องทำอะไร
ได้แล้วเห็นไหมตะลุยได้แล้ว
36 แป๊บนะ ไอ้ด่านซีกนี่โอ้โหพี่พี่ต้องสู้ๆนะผมให้กำลังใจพี่
โอ้ ยิงเล่นไม่เป็นด้วยดิอ๋อได้แล้วอันนึง
อุ๊ย
ที่ใส่อยู่ไหนอ่ะ
ปีใส่มันน่าจะอยู่ข้างล่างเท่าที่ผมรู้
เออ อืม
ระวังตัวที่มันเกาะหน้านะ
ไม่มี
อุ้ยตกนี้
ที่ใส่อยู่ไหนอ่ะหรือว่าต้องลงข้างล่าง
มันต้องขึ้นต้องลงบันได พี่ได้อีกอันนึงแล้วเหรอ
ใช่
แสดงว่าก็ครบสาม
นี่อีกเอ้ยเจอที่ใส่แล้วอยู่นี่ ไป เอา ครบแล้วนี่
อ่ะ ขึ้น
ขึ้นต่อ
เสียงสวรรค์อยู่ไหมเอ่ย
เอ้ยเห็นตูด
คิดถึงเสียงสวรรค์เพื่อนที่เสียไปสองคน
<laughs> ฮือ
ไม่
สองคนตุยเลยอ่ะ
เขาไม่มีตู้อะผมบอกแล้วอยากเข้ามาเขาก็ไม่ฟังแต่เราแบบ
137
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปดู
อยู่ไหนงอ โดนแล้ว
ผมอยากลองขึ้นไปดูนะมันอาจจะนานหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก
มาเถอะ มีไหม
นะโอเคไม่มีมีแค่ตู้ตู้แอบ
เอา
ผมที่หลังผมจะไว้ใจผมจะเชื่อพี่ละ
<laughs> ฮะ
นะ เพื่อน
ไปไหนดี อันนี้ 139
เรา โอ้โหเสียงพี่อยากเข้าไปโอเคนะ โอเคถูกจริงด้วยคุณต้องอุ้ยไฟกระพริบหรือเปล่า
เฮ้ย ไหน
เดี๋ยวมาไฟกระพริบพี่เตรียมแอบตู้เดี๋ยวผมหาตู้
หาเลย
อุ้ยไม่มี
มาไหมอะ
ไงดี ดูซิจะมาไหม
มายัง
เหมือนไม่มาแต่คุณอย่าเพิ่งชะล่าใจ โอเคน่าจะไม่มีหรอกมั้ง เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
138
39อันนี้ไม่ใช่
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โอเค
กดไปเลยนั่นแหละ139
อุ้ยถึงด่านซีแล้วเหรอใกล้ด่านซีแล้วคุณระวัง
เฮ้ยเสียงอะไร
คุณมัน แจกสควีตหรือเปล่า โอ้โห
โอ้
คุณ
โหแย่เลย
คุณ เจ้าผม
แย่เลย ด่านนี้เราจะไหวไหม
คุณสู้ๆนะ คุณถ้าถึงปลายสะพานผมแนะนำคุณกระโดด
มาแล
คุณต้องกระโด้ดถ้าถึงปลายสะพานอ่ะสะพานมันจะแตก
ว ชาดำ
ผมอยากให้คุณกระโดด
หยดลงมาแล้วชาดำ มีไข่มุกไหมอ่ะ
พาดำโค
โอ้โห มาแล้วไปแล้ว
ทำไมไม่มีเสียงเพลง
โดดแล้ว
ปลายสะพานกระโดด
ไปทางนั้น ฮึบรู้ทันน่ะ
รอก่อน
ไปเร็ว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 
ถ้าผมไม่มีเสียงเพลงจะดีมาก
ไปเร็ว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 
ไว้สะพานกระโดด
โดด
อุ้ยพี่ผ่านดีนี่
อึ๊บ ไปแล้ว144ปืบ
อุ้ย ระวังหินหล่นใส่
มึบโดด
กระโดด
แล้วหมอบ
ย่อ
ไป145กด
อุ๊ยจะกระโดดถึงไหม
อันนี้ต้องโดด
เอ้ย ไม่เอ้ย ไม่ ไม่ อ้าว
อ่ะเอ้า อะไรอ่ะ
พี่ต้องย่อย่ออันนี้ย่อ
อึ๊บ อ้าว
เฮ้ยเอ้าทางนี้
อะ
พี่ต้องดูลูกศรเอาพี่ตายเหรอ
ไม่ทัน เรียบร้อยไม่ทัน
โอ้
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ รอบนี้ก็ เอาชีวิตรอดได้นานมาก เพื่อนๆก็ตายไป2คน3คนก็คือผมด้วย และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย เบย